ส่วนหนึ่งความจริงท่านเองก็มีภารกิจเยอะนะครับ ที่ทราบว่าท่านต้องไปเรียนหนังสือด้วยครับเรียนหนังสือด้วยครับขอบคุณท่านนายกนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่เรามีผู้นำท้องถิ่นภูมินะครับเพื่อ ให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบข้อมูล ว่าขณะนี้บริเวณอนุสาวรีย์เจ้าพ่อนั้นทำอะไรบ้าง ขั้นตอนทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับให้ทราบจากทางสวทชัยภูมิขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสวทชัยภูมิและคณะนะครับชุมชนขี้เหล็กใหญ่ หลังจากที่จบเพลงมหาฤกษ์แล้วเพลงที่สองเป็นเพลงมาร์ชชัยภูมิ ซึ่งเราจะท่านได้ ร้องร่วมกันสองรอบ นะครับเชิญครับเชิญครับระวังครับระวัง ท่านขี้เหล็กทางบ้านครับวันนี้อากาศดีฝนไม่ตก เมื่อวานนี้ กลับมา ไปสัมภาษณ์ ครับขอเสร็จพิธี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่งานประจำปีเจ้าพ่อพญาแลนะที่จังหวัดชัยภูมินะครับ
ขณะนี้ขบวนแห่บายสีหลวง เราสู่บริเวณลานอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล
ตอนนี้เริ่มงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่บรรยากาศนะครับว่า
นะครับ
มีอะไรบ้างนะฮะ
ท่านอยู่ด้านล่างก็คงจะได้เสียงเครื่องขยายเสียงอยู่แล้วอบน้ำหอมนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวชัยภูมินะครับนั่นคือสิ่งที่เรา
เชิญเลยนะครับ
เคยปฏิบัติกันมา จากนั้นแล้วก็เป็นการพิธีเสสะคือการลาเครื่องบวงสรวงนะครับจากนั้น นะครับเป็นว่า อาหาร ต่างๆนี้เราก็จะมอบให้แก่พี่น้องได้คนละอันสองอันทานกันไปเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล ครับปีนี้ผมชมเชยพี่น้องชาวชัยภูมิว่าถ้าเราขอความร่วมมือจากท่านท่านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการจะมากราบไหว้ในช่วงนี้ ขอท่านได้งดชั่วคราวครับงดสักครู่หนึ่งหลังจากที่เราทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตามสบายนะครับแต่ตอนนี้ขอความร่วมมือสักครู่หนึ่ง หลังจากที่เราเสร็จพิธี ต่างๆเสร็จแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับก็ ท่านได้ไหว้ทั้ง9 วันนะครับ <laughs> งานเรา9 วัน 9 คืนนะครับท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไหว้ได้ทุกวัน นะครับทุกวันนะครับ ด้านบนนี้เป็นเครื่องสังเวยนะครับเป็น อาหารการกินมากมายนะครับเป็นเครื่องสังเวยซึ่งเราเตรียมไว้แล้ว เชิญเชิญ ครับขณะนี้ท่านผู้ว่ามาถึงแล้วนะครับ ครับ ครับท่าน ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีท่านโสพลสุวรรณรัตน์นะครับ ครับเพลงมหาฤกษ์นะครับเชิญครับแฟนของใหญ่ ตอนนี้ประธานมาถึงแล้วนะครับ ครับพร้อมแล้ว เดี๋ยวนะครับพร้อมแล้วนะครับ ครับช่วยเคลียร์พื้นที่หน่อยครับท่าน การชาติจังหวัดชัยภูมินะครับคุณบุษดีสุวรรณรัตน์นะครับ นะครับก็อำนวยความสะดวกให้แก่ทางคณะเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพื่อ จะเป็นภาพที่มีความสวยงาม ในนามของจังหวัดชัยภูมิขอกราบขอบพระคุณ สื่อมวลชนทุกแขนงนะครับที่ได้ความกรุณา มาทำข่าว นะครับให้แก่ชาวชัยภูมิ ภาพนี้ไม่เฉพาะในประเทศไทย ต่างประเทศด้วยนะครับต่างประเทศด้วยได้ชมนะครับ ต่างประเทศก็ได้ชมนะครับ กลับไปเชิญครับ เราขอให้พี่น้องทุกท่านได้โปรดพนมมือนะครับระลึกถึงคุณงามความดีของท่านเจ้าพ่อพญาแลนะครับ การปักกู้เครื่องสังเวยนะครับให้กับประการฝ่ายบวงสรวง ครับเชิญครับ ครับขณะนี้ประธานในพิธีนะครับท่านกำลังจะปักเครื่องสังเวย ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมินะครับ ท่านที่อยู่ทางบ้านก็ดีนะครับทางสวทชัยภูมิก็คงจะถ่ายทอดสดให้รับทราบว่าขณะนี้ บริเวณ อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลของเรานั้น ขณะนี้ประธานในพิธีเดินทางมาถึงนะครับแล้ว ในขณะนี้กำลังจะ ปักธูปเครื่องสังเวยนะครับเพื่อบอกกล่าวให้ท่านเจ้าพ่อพญาแลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีเทวดาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำจังหวัดชัยภูมิได้รับรู้รับทราบในการจัดงานเจ้าพ่อปีนี้จัดงานกาชาดปีนี้ขอให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทุกประการนะครับ ครับขณะนี้ก็นับว่าเป็นนิมิตดีที่ ฟ้าฝนโปรยปลาย ถือว่าเป็นนิมิตดีอย่างยิ่งนะครับที่เทวดาฟ้าดินนะครับก็ยัง รับรู้รับทราบนะครับก็ยังโปรยปลายลงมานะครับโปรยปลายลงมานะครับ ฟ้าฝน ลงมาที่หนึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตดีนะครับนิมิตดี เนื่องจากในวันนี้ชัยภูมิเราจะมีฝน 60% นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ลงทะเบียนเป็นถวายช้างขอเชิญได้ที่กองบริการนะครับหน้าอาคารเอกลักษณ์เรามีเจ้าหน้าที่นะครับท่านที่เป็นเจ้าภาพถวายช้างเชิญเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับต่อไป จะได้เชิญพ่อพราหมณ์ ได้เชิญดวงวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อพญาแลเชิญครับ
เจ้าพ่อพญาแล และงานกาชาด จังหวัดชัยภูมิประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 20 มกราคม 2566 ณ บริเวณ อนุสาวรีย์หน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ ในการจัดงานนั้น มี กิจกรรมหลายอย่าง เช่นหลังจากวิธีบวงสรวงเทพเทวาเจ้าพ่อพญาแลแล้ว จะมีการถวายช้างแด่เจ้าพ่อพญาแล นอกจากนั้นก็จะมี การประกอบพิธีเปิดการตามประเพณี มีการจัดร้านหันษากาชาดร้านกิจกรรมของส่วนราชการ และภาคเอกชนจัดร้าน จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค 3 เพื่อเสริมสร้างความรักสมัครสมานสามัคคีของชาวชัยภูมิที่มีอยู่แล้วให้แน่นแฟ้นและยิ่งยิ่งขึ้นไป และ 4 เพื่อหาเงินรายได้ ช่วยเหลือ ผู้ประสบสาธารณภัย เช่นวาตภัย อุทกภัย หรืออัคคีภัยเป็นต้น ฉะนั้นเพื่อให้การจัดงาน ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์ทางท่านประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน โดยผู้ว่าการจังหวัดชัยภูมินายโสพลสุวรรณรัตน์ ได้มอบหมายให้คณะกรรมการฝ่ายบวงสรวงได้จัดของสักการะเซ่นไหว้บวงสรวงมีดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยข้าวตอก อันแล้วโปรดหลั่งเดชานุภาพลงในเครื่องบริโภคทุกอย่างที่เป็น ท่าน บริโภคแล้วเพื่อเป็นมงคล พี่น้องชาวชัยภูมิพระเจ้าทั้งหลายจะรับไปเพื่อเป็นมงคลในโอกาสต่อไป อันหนึ่ง ขออัญเชิญทวยเทพเทวาและเจ้าพ่อพระยาแลโปรดอภิหารบนบัญญาณให้การจัดการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นจงทุกประการและโปรดอภิบาลปกปักรักษา ให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายพี่น้องประชาชนภาคทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกๆหมู่บ้านทุกๆตำบลทุกๆอำเภอของจังหวัดชัยภูมิ ได้ไปสบแต่สรรพสิ่งอันเป็นมิ่งมงคลสมบูรณ์ผล มีอายุมั่นขวัญยืน มีสุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2566 และ โปรดอภิหารดลบันดาลให้การประกอบอาชีพแต่ละคนแต่ละสาขาอาชีพที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า โดยทั่วถึงกันทุกทุกท่านทุกทุกคนโปรดพิเชิญสาธุพร้อมกันสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
ครับขณะนี้บริเวณ อนุสาวรีย์เจ้าพ่อของเรา กำลังแห่บายศรีนะครับเพื่อถวายเจ้าพ่อพญาแลอยู่นะครับ เรามองไปด้านล่างเห็นว่าพี่น้องประชาชนเยอะจริงๆนะครับเยอะจริง
อ้าวพี่น้องม้วนกันมาเด้อ
ครับเดินครับเดินเดินเดินนะเดินนะเดินเดิน ครับเดินนะครับเดินนะครับต่อไป นะครับประธานในพิธีจะขึ้นไป คล้องนะครับผูกผ้าขาวม้านะครับผูกผ้าขาวม้า โหรีสวัสดีครับสำหรับมโหรีครับขณะนี้ นะครับประธานในพิธีกำลังขึ้นไป ด้านบนเพื่อการผูกผ้าขาวม้าจากนั้นแล้วก็คล้องพวงมาลัยพวงข้าวตอกดอกไม้และก็น้ำอบน้ำหอมนะครับ ครับถ่ายรูปอยู่ครับถ่ายรูป ครับครับครับเดี๋ยวออกเดี๋ยวมีตอนนี้อสอยู่ ครับขณะนี้ นะครับ ท่านผู้ว่ากำลังผูกผ้าคาดเอวนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลสีแดง สีมงคลนะครับ จากนั้นก็จะคล้องพวงมาลัยเจ้าพ่อพญาแล แล้วท่านก็จะลงมานะครับพวงก็ตอกดอกไม้รอบ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับขอขอบพระคุณพี่น้องชาวชัยภูมิทุกท่านนะครับ ตื่นแต่เช้านะครับมารับอากาศที่ดี มารับพรที่ดีมาร่วมเปิดงานเจ้าพ่อด้วยกันนะครับ วันนี้ผมมองไปข้างล่างตอนแห่คนเยอะจริงๆครับเยอะนะครับ ก็3 ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้จัดงาน นะครับผ่านมา วันนี้สถานการณ์ปกติแล้วเราก็สามารถจัดงานได้นะครับ ครับจะขอขอบพระคุณนะครับทางศาลเจ้าพ่อพญาแล ทุกท่านในเครื่องบวงสรวงปีนี้ในการ จัดเครื่องบวงสรวงนะครับจากคณะศาลเจ้าพ่อพญาแลนะครับโดยการนำของท่านดร.สานนท์ อาจภักดีและคณะนะครับ เอาละครับเสร็จแล้ว นะครับ เอาครับโชคดีโชคดี เอาขอบคุณ จากท่านผู้ว่านะครับ เอาทดสอบดอกไม้ให้เป็นความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป เอาทางหอการค้านะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ ต่อไปจะเข้าพิธีลาเครื่องบวงสรวงนะครับ
สะสะเสสัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง มังคลัง สัพพเทวตานัง ยาจามะ ทุติยัมปี สะสะเสสัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง มังคลัง สัพพเทวตานัง ยาจามะ ตติยัมปี สะสะเสสัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง มังคลัง สัพพเทวตานัง ยาจามะ ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเอวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทนังททันตุสัทธายสีรังรคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุงัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตตาปฏิกานันจยังพรังอรหันตานันจเตเชนระคังพันธาเวสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพเทวตานุภาเวนะตุหังสัพพโลกโสกุปัทวะทุก โทมนัสสุปยาสาปิวิดัสสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชันตุทีกายุตาโหตุตุยหังสตาวัตชิเวนะสวังโก โหตุสัพพทาอากาสะปะพตะวนะภุมิคังคามหาสมุทธารกตา เทวตาสทาตุเพ อนุราคัน ตุ สาธุพร้อมกันสามหนสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยพานบายศรีทุกพานเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องนำไปวางที่บริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์ด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าจิตศรัทธาที่ท่านมีต่อองค์เจ้าพ่อพญาแลพร้อมกับพานบายศรีที่ท่านนำมาเนี่ยผ่านกระบวนการที่เรียกว่าพิธีบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างผ่านกระบวนการพิธีบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถือได้ว่า จิตอธิษฐานที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยได้สำเร็จแล้ว แล้วก็ท่านองค์เจ้าพ่อพญาแลก็รับรู้รับทราบถึงสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยตั้งใจทำกันแล้วในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะนำ บายศรีเนี่ยกลับไปบูชาต่อที่บ้านได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็งดงามค่ะ
ครับขอบพระคุณพี่น้องชาวชัยภูมิทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมพิธีการบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลวันนี้ นะครับขอให้ท่านคณะซึ่งเดินทางมาที่จงประสบความสุขความเจริญตลอดไป ต่อไปขอเชิญพิธีกรฝ่ายถวายช้าง ต่อไปขอบพระคุณ ทุกท่าน
ตอนนี้นะครับพิธีการนะฮะ บวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลนะฮะ
กราบคารวะดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ท่านเจ้าพ่อพญาแล
ได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้สร้างบ้านแปลงเมืองให้ลูกหลาน
ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม
ได้อยู่เย็นเป็นสุขจนัถึงปัจจุบัน
สวัสดีคร บ